คุณคงรู้จักเวเนซุเอลา อีกหนึ่งประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อรุนแรง และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของเวเนซุเอลา ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ เวเนซุเอลาในภาพรวม เวเนซุเอลานั้นมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐโบลิวาแห่งเวเนซุเอลา ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ มีพื้นที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และก็มีประชากรอยู่เพียง ยี่สิบแปดล้านห้าแสนสองหมื่น คนเท่านั้น ซึ่งในอดีตเวเนซุเอลาเคยเป็นประเทศที่ร่ำรวยมาก่อน โดยเมื่อมีการค้นพบแหล่งน้ำมันเมื่อต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ พวกเขาก็ได้กลายเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลก จากนั้นเมื่อสังคมโลกเติบโตและเปลี่ยนแปลง ก็มีความต้องการใช้น้ำมันเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นก็ดูเหมือนจะทำให้เวเนซุเอลาร่ำรวยขึ้นไปอีก แต่ทว่าในยุคหลังๆมานี้ เวเนซุเอลาก็มีนโยบายทางการเมืองที่ผิดพลาด และมีปัญหาเกี่ยวกับราคาน้ำมันเพิ่มเติมเข้ามาด้วย มันก็ทำให้ฐานะของเวเนซุเอลาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จนกลายเป็นประเทศที่มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปัญหาเงินเฟ้อที่สูงมากๆ ซึ่งมันก็ทำให้ประชาชนมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก และยังคงสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ เก้า เขื่อนกูริในประเทศเวเนซุเอลาเป็นที่อยู่ของเขื่อนขนาดใหญ่มากเป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งรู้จักกันในนามของเขื่อนกูริที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งเก้าหกสาม ถึงปี หนึ่งเก้าหกเก้า มันมีความยาว เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบหก เมตร สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตร สามารถผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิกะวัตต์ต่อปี ซึ่งเฉพาะเขื่อนนี้เพียงที่เดียวก็สามารถรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าในประเทศเวเนซุเอลาได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงอย่างนั้นก็เคยมีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกัน อย่างเช่นในปี สองพันสิบหก ซึ่งเป็นปีที่มีปริมาณน้ำในเขื่อนน้อยเป็นอย่างมาก ทำให้รัฐบาลต้องงดจ่ายไฟฟ้าจากเขื่อนแห่งนี้เป็นเวลา สี่ ชั่วโมงต่อวัน เป็นระยะเวลานานถึง สี่สิบ วัน และมันก็เป็นไปเพื่อรักษาน้ำในเขื่อนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม อันดับที่ แปด พื้นที่คุ้มครอง เป็นเรื่องธรรมดาที่ในแต่ละประเทศจะมีการกำหนดพื้นที่คุ้มครองขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นบนบกและในน้ำ โดยที่พื้นที่คุ้มครองในเวเนซุเอลานั้นก็ถือได้ว่าเป็นอัตราส่วนที่เยอะมากๆ พื้นที่คุ้มครองบนบกครอบคลุมมากถึง ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร ซึ่งคิดเป็น ห้าสิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นดินทั้งหมดในประเทศ และในส่วนของพื้นที่ทางทะเลนั้นก็ครอบคลุมอยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร จากทั้งหมด สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากมองในแง่ของอัตราส่วนแล้ว พื้นที่คุ้มครองในเวเนซุเอลานั้นก็ถือได้ว่ามากเป็นอันดับต้นๆของโลก อันดับที่ เจ็ด ฟ้าผ่า คาตาตุมโบ Lightning คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆอย่างหนึ่งในโลก เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณปากแม่น้ำคาตาตุมโบที่ไหลเข้าสู่ทะเลสาบมาราไกโบ โดยพื้นที่บริเวณนี้จัดว่าเป็นพื้นที่ที่มีฟ้าผ่ามากที่สุดในโลก บางช่วงเวลาอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้มากถึง สามสิบ ครั้งต่อหนึ่งนาที และในหนึ่งปีจะมีวันที่เกิดฟ้าผ่ารัวๆ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ซึ่งสาเหตุของปรากฏการณ์นี้เกิดจากแก๊สมีเทนปริมาณมากจากแม่น้ำลอยตัวขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วปะทะเข้ากับลมร้อนจนเกิดเป็นการเสียดสีกันของประจุไฟฟ้า และปล่อยออกมาเป็นฟ้าผ่าจำนวนมากนั่นเอง อันดับที่ หก นางงาม เมื่อเราพูดถึงเวทีประกวดนางงามที่ยิ่งใหญ่ของโลกก็คงจะหนีไม่พ้น สี่ เวทีหลัก อันได้แก่ Miss Universe Miss World Miss International และ Miss Earth ซึ่งในบรรดาเวทีประกวดเหล่านี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะมีประเทศใดประเทศหนึ่ง ที่จะเคยมีประวัติชนะเลิศในทุกๆเวที ซึ่งถ้าหากนับจากปี หนึ่งเก้าห้าห้า มาจนถึงปี สองพันยี่สิบ มันก็จะมีเพียง สี่ ประเทศเท่านั้นที่สามารถทำได้ ซึ่งเราสามารถเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก อันได้แก่บราซิล ปอร์โตริโก ฟิลิปปินส์และเวเนซุเอลา โดยที่ทางเวเนซุเอลาสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศได้มากที่สุดด้วยจำนวน ยี่สิบสาม ครั้งกันเลยทีเดียว อันดับที่ ห้า ความอันตรายในเวเนซุเอลา เมื่อพูดถึงความอันตรายในเวเนซุเอลาแล้วก็คงหนีไม่พ้นเรื่องปืน ซึ่งตามค่าสถิติพบว่าในเวเนซุเอลามีสาเหตุการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนมากเป็นอันดับที่สองของโลก โดยจะมีผู้เสียชีวิตประมาณ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งสาม คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คน เป็นรองเพียงแค่ฮอนดูรัสประเทศเดียวเท่านั้น แต่ถ้าหากเราพิจารณาเฉพาะแค่เมืองหลวงอย่างกรุงการากัส อัตราการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนก็จะพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปดเจ็ด คน ต่อประชากรจำนวน หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ในเวเนซุเอลายังมีอัตราการเกิดอาชญากรรมร้ายแรงและการลักพาตัวที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน อันดับที่สี่ Tower of David นี่คือหนึ่งในอาคารที่มีชื่อเสียงมากๆในเวเนซุเอลา กับอาคารที่มีชื่อว่า Tower of David มันคืออาคารสูง สี่สิบห้า ชั้นที่ยังสร้างไม่เสร็จ โดยมีการทิ้งการก่อสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ และปล่อยทิ้งร้างเรื่อยมา ซึ่งในเวลาต่อมาก็มีคนไร้บ้าน คนยากจน หรือแม้แต่คนทั่วไปย้ายเข้ามาอยู่ในอาคารแห่งนี้ ซึ่งก็เป็นจำนวนมากถึง สามพัน คน โดยที่ไม่มีหน่วยงานภาครัฐใดๆมาห้ามปราม ซึ่งนอกจากจะมีการก่อตัวเป็นสังคมภายในแล้ว ก็ยังมีการวางระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานกันเองอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปา ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ต และแม้แต่ร้านขายของชำก็มีด้วย จนแทบจะเรียกได้ว่าภายในอาคารแห่งนี้เหมือนจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งด้วยซ้ำไป อันดับที่สาม ราคาน้ำมันในเวเนซุเอลา หลังจากที่เวเนซุเอลาได้ค้นพบแหล่งน้ำมัน มันก็ทำให้พวกเขาร่ำรวยจากการเป็นผู้ส่งออกน้ำมันเป็นอันดับต้นๆของโลก และแน่นอนว่าภายในเวเนซุเอลาก็มีน้ำมันให้ผู้คนใช้มากมายเช่นเดียวกัน จนทำให้น้ำมันในเวเนซุเอลานั้นมีราคาถูกมากๆ อย่างเช่นราคาน้ำมันเบนซินในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็อยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เหรียญสหรัฐต่อ หนึ่ง ลิตร หรือ หกสิบสาม สตางค์ต่อ หนึ่ง ลิตรเท่านั้น ในขณะที่ราคาเฉลี่ยของประเทศไทยในช่วงเวลาเดียวกันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เหรียญสหรัฐต่อ หนึ่ง ลิตร หรือประมาณ สามสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง ลิตร และนอกจากเรื่องของราคาน้ำมันแล้ว เวเนซุเอลายังเป็นประเทศที่มีน้ำมันสำรองมากเป็นอันดับต้นๆของโลก อันดับที่สอง ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก นี่เป็นความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้กับสภาพความเป็นอยู่ที่ตกต่ำมากๆของประชาชนในเวเนซุเอลา อันเป็นผลมาจากการบริหารงานที่ล้มเหลวของรัฐบาล จนเกิดเป็นปัญหาต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ ปัญหาอาชญากรรม และรวมไปถึงปัญหาการขาดแคลนอาหารและสินค้าจำเป็นด้วย อย่างเช่นในปี สองพันสิบสี่ ปัญหาขาดแคลนอาหารและสินค้าจำเป็นนั้นเลวร้ายเป็นอย่างมาก ผู้คนต่างก็พากันแย่งชิงกักตุนสินค้าและอาหารต่างๆ พวกเขาต้องตระเวนไปตามร้านค้าต่างๆ เพื่อค้นหาสินค้าที่ตัวเองต้องการ และยังต้องต่อคิวที่ยาวเหยียด จนพวกเขาแทบไม่รู้เลยว่าเมื่อถึงคิวของตัวเองแล้วจะมีสินค้าเหลือให้ซื้อหรือไม่ พวกเขาจึงนิยมเอาสิ่งของที่ตัวเองมีไปแลกเปลี่ยนเป็นของอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นการเอาเนื้อหมูไปแลกกับผงซักฟอกหรือการเอาไข่ไก่ไปแลกกับน้ำมันเป็นต้นและที่มากไปกว่านั้นบางช่วงเวลาผ้าอ้อมเด็กนั้นขาดแคลนเป็นอย่างมากถึงขนาดที่ใครต้องการจะซื้อจะต้องเป็นแม่แท้ๆของเด็กมาซื้อด้วยตัวเองและต้องแสดงสูติบัตรเพื่อเป็นการยืนยันอีกด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าหากรัฐบาลบริหารประเทศผิดพลาดและไม่มีการแก้ไขอย่างถูกต้องผลลัพธ์ที่เลวร้ายย่อมตกมาอยู่ที่ประชาชน อันดับที่หนึ่งสาเหตุของวิกฤตการณ์เงินเฟ้อ สาเหตุของเงินเฟ้อรุนแรงในเวเนซุเอลานั้นเริ่มต้นขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เมื่อนายฮูโกซาเวสได้เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งเขามุ่งเน้นนโยบายประชานิยมเขาตัดสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาแล้วไปอยู่ฝั่งเดียวกับจีนและรัสเซียแทนจากนั้นก็มีการยืมเงินของสองประเทศนี้มาใช้หนี้มีการใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลในการกดราคาสินค้าให้ต่ำกว่าความเป็นจริงอีกทั้งยังมีนโยบายควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนทางการเงินจนทำให้มันผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นจากนั้นในเวลาต่อมาถึงแม้ว่านายฮูโกซาเวสจะเสียชีวิตในปี สองพันสิบสาม แต่ผู้ที่เข้ามารับช่วงต่อก็ยังคงดำเนินนโยบายประชานิยมต่อไปซึ่งเป็นนโยบายที่ต้องใช้เงินจำนวนมากและค่อนข้างเปราะบางจากนั้นปี สองพันสิบหก ก็ได้เกิดหายนะขึ้นเนื่องจากเกิดวิกฤตการณ์ราคาน้ำมันตกต่ำส่งผลทำให้รายได้ของเวเนซุเอลาตกต่ำลงไปด้วยและแน่นอนว่านโยบายประชานิยมต่างๆนานาก็พังพินาศลงไปด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าพวกเขาอยากจะทำอะไรมันก็ติดขัดไปซะหมดจนทำให้ทางรัฐบาลตัดสินใจแก้ไขปัญหานี้โดยการพิมพ์เงินปริมาณมหาศาลออกมาใช้โดยหวังว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสามารถแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้แต่ทว่ายิ่งมีเงินในระบบมากขึ้นเท่าไหร่มูลค่าของเงินนั้นก็จะยิ่งด้อยลงไปเท่านั้นและมันก็ทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อที่สูงมากๆยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันสิบแปด อัตราเงินเฟ้อของเวเนซุเอลาก็พุ่งสูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและปัญหานี้ก็ทำให้ประชาชนชาวเวเนซุเอลาต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากมาจนถึงทุกวันนี้